สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่
โอเคค่ะถ้าถ้าลุงจิมมาเดี๋ยวบอกให้นะคะ
อันนี้เมีย
ไม่โทรถาม
อ้าวครับพี่แกงข้าวแกงข้าวยังเนาะ
ว่า
เอาเดี๋ยวให้พ่อถามเลย
ไอเอฟ เอฟ ซี อ่ะจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อ
เที่ยงพรุ่
เนาะ
ืม
งนี้
พรุ่งนี้
ค่ะ แล้วให้มา
แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ยี่สิบชุดเนาะค่ะ
ถามลุงจิมมี่ยี่สิบชุด
ยี่สิบชุดเนาะ
แล้วก็ให้โทร ให้ลุงจิมมี่โทรหาเขาด้วย
อ๋อให้ลุงจิมมี่โทรหาเขาด้วย
ค่ะเบอร์อะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
เบอร์
เดี๋ยวคุยกับแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
โอเค
อืมเอาค่ะ
อ่าอ่างั้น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 คุยเลยครับคุยเลยครับคุยกับลุงจิมมี่โดยตรงเลยฮะ
ต่อเลยค่ะ
สวัสดีค่ะลุงจิมมี่ใช่ไหมคะ
นี่เจ้าของที่นะฮะที่เนี่ย
อื
ที่เจ้าไปทอดแย่บางอย่างเนี่ย
ม
บอกเออ
จ้า
เด็ดว่า
ก็เลยเขาบอกว่า
ไม่เคยคุยเพื่อเสร็จ
ค่ะพรุ่ง พรุ่งนี้นั่นแหละค่ะ
อ๋อค่ะ คุยกับพี่น้องอะไรค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกัปตัน
สวัสดียามเช้าครับ
ค่ะ
ว้าวแม่ละว่าหนุ่มจะใส่มาสันดอก
รับไปได้ใช่ไหมคะ
ขาวขึ้นเยอะเนาะ
ครับผม
มาอยู่นี่ขาวขึ้นเยอะ
ขาวขึ้นเยอะแล้วครับ
อ๋อค่ะนั่นก็เอาเบอร์ลุงไว้เนาะ
ก็มีแม่ค้านะมาแจ้งข่าว ว่าจะมี เอฟ ซี เลี้ยงเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้
ก๋วยเตี๋ยว
ค่ะให้
ใช่
ยี่สิบยี่สิบชุด
ให้โทรเข้า
โอ้ยี่สิบชุด
อ่าเจ้าของโทรศัพท์
ครับ ครับว่า
เดี๋ยวกัน กำลังประสานงานกันอยู่นะ
นับมากับผมเก้าหก
อ๋อตั้งแต่ พี่ถามหน่อยตั้งแต่วันที่ออกกล้องวันนั้นก็คือมี เอฟ ซี เขาก็โทรไปหาพี่โดยตรงเลยใช่ไหม
ก็อยู่กับผมก็แม่มาต่อยก็
ไม่รู้เพิ่งเข้ามัง เอฟ ซี แต่
แปด
เขาเขาโทร
ว่า
สองก็สิบ
ไปสั่งที่ที่ที่เขาโทรสั่งก๋วยเตี๋ยวเขาโทรสั่งหาโทรมาหา
สอง
วันนี้ค่ะ
พี่ใช่ไหม เพิ่งโทรมาหาพี่นะ
สี่
ค่ะ
จำได้ว่าวันนั้นน่ะ
หกสิบแปดเอ้ยยี่สิบพอดีแล้ว
ตอนที่พี่เขามาส่งก๋วยเตี๋ยวอ่ะก็คือพี่เขาก็จะประมาณว่า
ได้บอกเบอร์
สามสิบคนแล้วเพราะว่าแอดมินแอดเพิ่นก็มาหมดเลย
เอออยากได้ก๋วยเตี๋ยวอยากสั่งก๋วยเตี๋ยวเบอร์อะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็บอกเบอร์ไป
แต่วันนี้ปิดร้านเลยค่ะวันนี้ไม่ได้อยู่
อ๋อวันนี้ปิดร้าน
อ๋อ
ครับครับ
ทำก๋วยเตี๋ยวกี่โมงคะถึง
ก๋วยเตี๋ยวก็คือมาเลี้ยงตอนเที่ยง
อ๋อปกติที่ขายนี่ไหมคะ เลิกกี่โมง
สี่โมง เลิกก็ค่ำ
โอ้ค่ะ
ยี่สิบชุดมาส่งเลย
บอกใช่ไหมอ๋อมาส่ง
ก่อนเที่ยงก็ได้หรือว่าเที่ยงประมาณสิบ
ตอนเที่ยงเนาะ ก่อนเที่ยงนั่นแหละ
อืม
เอ็ดโมง
ครับแถมได้ก็แถมเนาะ
ประมาณสิบเอ็ด <laughs> ก็คือสั่ง
เนี่ยแถมเดี๋ยวจะลายหญ้าให้นี่นี่ถ้าเป็นเจ้าของที่นี่
<laughs> ลายยากเลย
อ่า
เออ
อ่าอันนี้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้จะติดต่อกับคน
นะครับ
คนที่เขาจะเลี้ยงเนาะ
ครับผมเอ้า
เขาจะโอนตังให้
ถามหน่อย ย้ำเบอร์ก๋วยเตี๋ยวที่มาส่งวันนั้นน่ะเบอร์อะไรครับ เบอร์โทรเจ้าไป
<laughs> ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
เก้าสามหนึ่งสองค่ะ
เก้าสามหนึ่งสองย้ำนะครับศูนย์หกห้า
ค่ะ ค่ะ
สาม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าสามหนึ่งสอง
เก้าสามหนึ่งสองอ่ะผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ค้าสวยๆด้วยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ครับผม
เอา
พรุ่ง
นะฮะ
ค่ะโฆษณาให้ด้วย
นี้จะติดรถเลย
ก็เห็นว่าพ่อ
เบอร์โทร
บางทีมีคนเลี้ยงซุ้มเจ้าก็เขาก็จะเข้ามาเลยพี่เนาะไหลนั่นแหละ
ครับผม นั่นแหละ
เขาก็จะโอนตังเข้ามาให้ไหมคะ
ครับขอบคุณมากๆ
ครับผม
ดีแล้ว
ขอบคุณ
ครับแม่ค้า
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ผมนะฮะ
ขอบคุณค่
เนี่ย
ค่ะ
ะ
แม่ค้าก็ขับรถมาแจ้งข่าวนะ
เออ
ค่ะ
ว่าจะมี
สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับผมโอ
ก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบชุด
<laughs>
นะ
เย็นดีเนาะ
พรุ่งนี้นะครับผม
ครับ
นอนดีว่าทุกคนบอก
นะ
ครับ นี่นี่นะกลางเต็นท์นอน
เชื่อน่าจะเป็นเอฟ ซีลุงจิมมี่หรือเปล่าก็
น้ำเดินนี่นะฮะ
ฮะ
เนี่ยกับกลางเต็นท์นอนนี่แหละแถวๆนี้แหละ
คุยกับลุงจิมมี่อยู่นะเมื่อกี้
กลางเต้นบอกโอ้ฝนตกเลยค่ะ
ครับตกตกกะ
มันตกกับเข้าหันแล้วค่ะ
เทียงมองนั่นมีเลยนะไปอาศัยมองนั่นได้
สงสัยยังไปนอนเฮือนแม่ค่ะขายก๋วยเตี๋ยว
เถียงเถียง
ติดต่อได้มันมีอยู่สองหลังนะ
เถียงมองไหนนี่นี่บ่
มองไหน
ฮะเทียงง่ายๆอยู่สวนยางนี่ก็ของทุกคน
โอ้ แต่จริงๆหนูว่าเคยมานะ
โอ้ในสวนยางตรงนี้
อ๋อบ่
บ้านนี้นะ
ป่ะครับแม่
จะอยู่บ้านจำปาดงใช่ไหมคะ
จ้ะ
คือว่าให้เช่า
มันมีอยู่บ่พ่อใหญ่อยู่หัวนี่นะ
ได้ยินข่าวว่าให้เช่าบ่
กะกายเช่า
ถามเบิ้งถามเบิ้ง
บ่
แต่ว่าของน้อง
บ่
บ่ไหมคะ
ฮะ
ก็รู้สึกว่าเคยมาตั้งแต่นู้นพ่อใหญ่โกมนะมีอยู่บ่
ก็จะกลุ่มอยู่ข้างหลังอะสวนยาง
น้ำน้ำไฟพร้อมอยู่ให้เช่านี่ไหม
หืม พ่อใหญ่โกมนะบ่
อ
ลูกืลูก
ม
น้ำไฟก็
อยู่ข้างหลังเนาะ
พัก
อ่ะลองลองถามมึง
ก็มีแต่ถ้าจะเช่าก็
มีอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าถามก่อนลูกสาว
ทำให้อ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ากลางวันเนาะ
ลูกสาว เดี๋ยวถามก่อนลูกสาวแกชื่ออะไร
ใช่เหรอ
อันอันพ่อใหญ่โกมหน่อยไหมอาจ
อ่ะเดี๋ยวจะล้างไม้ไปครับแม่ค้า
อาจบ่
จ้ะ
เดี๋ยวจะล้างไม้ไปถามเนาะ
แล้วแล้วลูกสาวมีกี่คนนะคะ
ไม่รู้ หลายคนอยู่
โอ้แกไม่รู้เนาะถ้ารู้เลยหนูจะจำได้ค่ะ
ครับผม
ทำไมเหรอ
ครับ
ก็เคยมาอยู่ค่ะบ้านนี้นาน
อ๋อ
มา
แล้วยี่สิบปีแล้ว
เคยมาขอ
อ
ตุทางนู้นื
ข้าว
ม
ตุโกมอันนี้ตู้ไพบูลย์
แกยังอยู่อยู่เนาะ
ไม่อยากอยากจะถามเฉยๆอ๋อ
พ่อของเราชื่อไพบูลย์อยู่ทางนี้ ฝั่งทางนี้ไปทางนี้
ลุงโกมกับมี่อยู่นะคะเนาะโอ้เดี๋ยวถามพี่น้องมาอีกก่อนเดี๋ยวเข้าไปหา
จ้า
อ๋อเพิ่นหูจักอยู่ลุงกลมหูจักอยู่
นั่นแหละอยู่ทางนั้นน่ะสวนลุงกลมเห็นบ่นะสวนยางเห็นบ่
อ๋อ
สวนยางสุดนี่บ่ครับ
นั่นละสุดต่อกับซุ้มเจ้าน่ะ
ก็แสดงว่ามื้อเช้านี่
อ๋อ
มื้อเช้านี่ลูกสาวเราเอาบักบวงมาให้
ปีแล้ว
ฮะ
อยู่ซั่นน่ะ
อายุเราจะปีแล้ว
ตุกกลมน่ะบ่
อืม
โอ้ยบ่แม่นแปดสิบแล้วบ่
เฮ้ยก็สิแมนถามากเลย
อืมเท่าเท่า
อืม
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 แกจะมีลูกสาวอยู่กี่คนก็มีลูกชายอยู่นะแมนอยู่บ่
เอานะ
อืม
เอาก็แสดงว่าหน้าหน้าหน้าไกลกันตัวซั่นน่ะหน้าเจ้าหน้าเพิ่นกับกับหน้าลุงพลซั่นน่ะ
ลูกชายน่ะมีลูกชายเดียวมั้ง
ยี่สิบกว่าปีแล้วบ่ได้มา
ค่ะ
เพราะเอาไปก็เป็นเถียงนาได้ยัง
เนาะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว อันนี้นะเพิ่งเห็นแล้วเออคือคือนึกขึ้นได้เอาเคยมาตั้งแต่นู้น
บอกอืม ฝนตกแล้วกันลบเข้าไปหันบ่
จ้ารถเข้าไปหันละ
อืม
บางทีก็อาจจะวิ่งเข้านอนในรถก็ได้
เนาะ รถมีรถหลายคันเนาะ
ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ป้าจ้าขอบคุณ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณอะไรครับผ
ค่ะ
ะ ขอบคุณ
ม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่ง
ค่ะ
ที่มาแจ้งข่าว
นี้มาสิบเอ็ด
ค่ะ
โอเคจะรอนะครับ
จ้า
สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ
แม่ค้าก็มาแจ้งข่าวดีนะทุกท่าน
สิมาส่งก๋วยเตี๋ยวนะครับผม
มี เอฟ ซี ใจดีเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบ ชุดนะครับ
นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ ขอบคุณแม่ค้ามากๆครับ
ใจเย็นใจเย็น
นะ
หยุดหยุดหยุด
ไล่รถลูกจะไล่รถ
อันเจ้าของน่าบอกมา
บอกของเพิ่นเนาะ
สงสัยเจ้าของ
นึกว่าไล่เพิ่นเนี่ยโอ้ย
เออมามาเพิ่น
มาน้ำเล่าหันเลย
อ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นนะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แม่ค้ามาแกล้งข่าวนะครับจะมี
ถามว่าเราว่าลุง
เอฟ ซี เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหลังจากอ่าวันก่อนนะที่มาส่งก๋วยเตี๋ยวลุงจิมมี่นะ ก็มี เอฟ ซี เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะยูทูบเบอร์ยี่สิบชุดที่นี่เนาะ นะตรงนี้ก็ตอนเที่ยงนะครับ ก็น่าจะยี่สิบชุดครับเพราะที่นี่ก็นี่ครับประมาณนี้นะ
เอาจักแล้วเราอยู่ร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ก็น่าจะยี่สิบกว่าคนอยู่นะ
เดี๋ยวก็ถามมาอีกทีเดี๋ยวเขาก็จะโทรไปถามเขาที่บ้าน
เนี่ยเถียงหน้าเพิ่นเพิ่นนอนอยู่หน้าอยู่เด้เนี่ยเนี่ยเจ้าย่างไปเนี่ยสิมีเถียงหน้าอยู่ที่สวนยางเนี่ย มีเถียงหน้ามีคนอยู่อยู่
ไปเอามาแล้วพี่น้องก็สิได้อยู่นี่เด้
<laughs> เถียงหน้ามีมีเพิ่นเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นเอาบักม่วงมาให้อยู่มื้อเช้าเนี่ย
ว่า
บักม่วงหน่วยใหญ่ๆน่ะเอามา
คนเฒ่าเฒ่าปานไหน
ใช้เป็นลูกสาวเรา เป็นลูกสาวเพราะว่ามื้อเช้าถามเราแล้วว่านี่เถียงหน้าอยู่เราอยู่นี่ อยู่สวนยางแล้วเราเรากรีดยางอยู่นี่ เป็นลูกสาวเป็นผู้หญิงอะมื้อเช้านี่เพิ่นมาเอาบักม่วงเอาหยังมาให้อยู่ มามาให้ลุงพลมื้อเช้านี่ ก็แม่ออฟมีญาติอยู่ที่นี่นะฮะทุกคน นะเป็นญาติพี่น้องเนาะ ก็อยู่หน้าใกล้ๆนี่เองนะ ครับถามแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้ก็บอกว่าเนี่ยอยู่ตรงนี้เอง นะก็คิดว่าคงจะเจอกันในไม่ช้านี่นะฮะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะครับ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาแจ้งข่าวพรุ่งนี้มี เอฟ ซี เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ยี่สิบ ชุดให้กับยูทูบเบอร์นะที่ชุมชน ยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนเนาะ นะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ดูคลิปให้ด้วยนะครับช่องมานาสตอรี่เป็นกำลังใจให้ช่องเนาะ ที่จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับฝากสินค้า ที พี Skin มาดิพีท ดี อาร์ สั่งซื้อได้ในนามแอดมานาสตอรี่นะฮะเป็นกำลังใจครับแอดมานาเนาะแล้วก็ฝากสินค้าของแอดมานาด้วยนะครับสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์บุริมแก้ปวดเมื่อยนะฮะ สั่งซื้อสอบถามข้อมูลตามเบอร์โทรศัพท์ ในช่องชุมชนได้นะครับเอาลงไว้อยู่นะครับในชุมชนในช่องเนาะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับมาเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ